น้ำฝนเป็นสาวหน้าตาดี ตัวขาวสูงหุ่นดี ใครเห็นก็ต้องเหลียว เธอเดินไปตลาดที พ่อค้าก็ยิ้มให้ แม่ค้าก็เรียกชื่อเสียงดัง เด็กแถวนั้นลือกันว่า น้ำฝนเลือกได้ทั้งตลาดมีแต่คนอยากจีบ ตอนเรียนอยู่มัธยม ก็มีหนุ่มๆมาเฝ้ารอหน้าประตูโรงเรียน บางวันต้องผลัดกันมา มีทั้งรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่ ไปจนถึงคนขับรถส่งน้ำแข็ง แม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนจริงๆสักที น้ำฝนก็แค่หัวเราะแล้วเดินเข้าห้อง จริงๆเธอไม่ได้อยากร้าย แค่รู้สึกว่าจะรีบจริงจังไปทำไม ผู้ชายก็เหมือนมะม่วงในสวน ยังไม่ลองชิม จะไปรู้ได้ยังไงว่าอันไหนหวาน เพื่อนสนิทเคยเตือน มึงเล่นแบบนี้สุดท้ายจะไม่เหลือใครนะ น้ำฝนส่ายหัวแล้วว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เวลาคุยกับใคร เธอไม่เคยบอกว่าตัวเองมีคนคุยอยู่แล้ว เธอแค่บอกว่าโสดจ้า เธอบอกตรงๆว่าไม่ได้คบใครจริงจัง แค่คุยไปเรื่อยๆ ดูใจกันไปก่อน ใครพาไปกินหมูกระทะก็ไป ใครชวนดูหนังกลางแปลงก็ตาม แต่อย่ามาผูกมัดนะขอร้อง ต้นเป็นคนขับมอไซค์มาส่งเธอตอนบ่ายสอง พอถึงเย็นบอสก็มารับไปกินข้าวเย็น หลังจากนั้นนัดก็โทรมาคุยต่อ ก่อนนอนเธอก็แชทกับแมน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใคร ทุกคนคิดว่าเป็นแค่คนคุยคนเดียว เธอจำได้หมดว่าใครชอบอะไร ใครไม่กินผักใครแพ้กุ้งใครใช้ยาสระผมกลิ่นอะไร บางคนก็ทุ่มเทให้เธอหมดหัวใจ บางคนก็เหมือนเธอคือเล่นๆเหมือนกัน แต่ทุกคนต่างคิดว่าเธอเป็นคนพิเศษของเขา ต่างคนต่างหวังว่าจะได้เป็นตัวจริง น้ำฝนไม่คิดว่าตัวเองผิด เธอแค่ยังไม่เจอคนที่ใช่ ก็เลยไม่อยากปิดโอกาสตัวเอง เธอคิดว่าแค่ยังไม่เลือกใคร ไม่ได้หลอกใครไม่ได้คบซ้อนแบบแฟนๆ เธอชอบความรู้สึกมีคนแคร์ ชอบที่มีคนทักมาทุกเช้า ชอบที่มีคนคอยถามกินข้าวหรือยัง บางครั้งเธอก็เหงา แต่ไม่อยากอยู่กับใครแค่เพราะเหงา เลยเลือกที่จะมีหลายตัวเลือก เธอไม่คิดว่าความรักมันต้องยึดติด เธอคิดว่ามันต้องสนุกและเบาสบาย น้ำฝนยังไม่อยากลงหลักปักฐาน เธอแค่อยากให้ทุกวันมีอะไรให้ใจเต้น แค่นั้นเอง ต้นเป็นคนทำงานไม้ อยู่บ้านท้ายซอย บ้านเก่าแต่สะอาดเรียบร้อย ทุกเช้าเขาจะขี่จักรยาน ผ่านหน้าบ้านน้ำฝน ยกมือไหว้แม่เธอทุกครั้ง ต้นไม่พูดเยอะ ชอบส่งยิ้มมากกว่า คนแถวนั้นว่าเขานิสัยดี น้ำฝนเคยได้ยินว่า ต้นเรียนไม่จบ เพราะต้องออกมาทำงานดูแลแม่ที่ป่วย เขาตื่นเช้ากว่าใคร ทำงานเร็วไม่บ่น แต่ไม่เคยมีเงินติดตัวเยอะ โทรศัพท์ก็รุ่นเก่า เสื้อที่ใส่ก็ซ้ำๆ รองเท้าเป็นรอยตรงส้น ครั้งแรกที่ต้นเข้ามาคุย เขาถือไม้แกะลายเล็กๆมาให้เป็นที่รองแก้ว เขาบอกว่าลองใช้ดูนะผมทำเอง น้ำฝนรับมาแบบงงๆ แล้วแค่ยิ้มจางๆ ต้นไม่ได้จีบหวือหวา เขาแค่แวะมาคุย เอาแตงโมมาให้บ้างเวลาหน้าร้อน น้ำฝนเคยลองนั่งคุยด้วย เจอว่าเขาฟังเก่ง พูดน้อยแต่พูดแล้วฟังแล้วรู้สึกดี เวลาน้ำฝนบ่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ต้นจะฟังแบบตั้งใจ ไม่เคยแทรกกลางประโยค เขาไม่เคยถามว่าเธอคุยกับใคร ไม่เคยจ้องตาเธอนานๆ แต่เธอรู้ว่าเขาชอบเธอ วันหนึ่งฝนตกหนัก ต้นเอาร่มมาส่งถึงบ้าน แม้ตัวเองจะเปียกทั้งตัว น้ำฝนเปิดประตูมาเห็น เธอเงียบไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่าขอบคุณนะ ต้นยิ้มแล้วเดินกลับไป น้ำฝนยืนมองหลังเขา ใจมันก็รู้สึกอะไรบางอย่าง แต่พอกลับเข้าบ้าน เธอก็มองที่รองแก้วแล้วถอนหายใจ เธอนึกถึงบอสที่ขี่มอไซค์เท่ๆ กับนัดที่พาไปกินร้านหรูในเมือง น้ำฝนพูดกับตัวเองว่า ต้นก็ดีนะแต่เราไม่น่าจะไปด้วยกันได้ เธอไม่เคยพูดแบบนั้นต่อหน้าเขา แต่เธอค่อยๆห่างออกมา ไม่ตอบแชทบ้างรับสายบ้าง ต้นยังคงมาเงียบๆ เอามะม่วงมาแขวนไว้ที่ประตูรั้ว แล้วเดินกลับไปไม่พูดอะไร น้ำฝนเริ่มรู้สึกเกรงใจ แต่ก็ไม่อยากให้ความหวังใคร เธอเลือกที่จะนิ่ง วันหนึ่งต้นยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน เขาถามเสียงเบาว่า ฝนสบายดีไหม เธอยิ้มแล้วพยักหน้า แต่ก็ไม่ได้ชวนคุยต่อ แค่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากวันนั้น ต้นก็หายไปจากหน้าบ้านเธอ เหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน น้ำฝนนั่งกินข้าวที่ระเบียง มองไปทางบ้านต้น ที่ไฟยังเปิดอยู่แต่ไม่มีเสียงอะไร เธอเงียบแล้วหันกลับเข้าบ้าน ทำเป็นลืมไปบ้างว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนแบบเขาเข้ามา บอสเป็นคนขี่มอไซค์เสียงดัง ผ่านหน้าบ้านน้ำฝนทุกเย็น เสื้อกล้ามฟิตๆกับหมวกกันน็อกหล่อๆ เขาไม่ใช่คนในหมู่บ้าน แต่มาอยู่กับญาติที่นี่ช่วงปิดเทอม ทุกคนแอบมองเขาเพราะดูเด่น น้ำฝนเห็นครั้งแรก ใจก็รู้สึกวูบวาบ เธอบอกกับเพื่อนว่า คนนี้ฉันเอา บอสรู้ว่าน้ำฝนมอง เขาก็ส่งยิ้มกลับมา แบบที่ผู้หญิงคนไหนเจอก็ต้องเขิน ไม่กี่วันหลังจากนั้น เขาก็แวะมาจอดหน้าบ้าน ถามน้ำฝนว่าชื่ออะไร น้ำฝนไม่ได้ตอบทันที เธอแค่ยิ้มแล้วเดินเข้าบ้าน แต่ในใจกระโดดโลดเต้น บอสเริ่มมาบ่อยขึ้น บางวันก็ขี่มอไซค์พาไปกินน้ำแข็งใส บางวันก็พาไปขี่วนรอบหมู่บ้าน เขาชอบฟังเพลงเสียงดังๆ สูบบุหรี่บ้างตอนอยู่กับเพื่อน พูดคำหวานแต่ไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวเธอ น้ำฝนไม่คิดมาก เธอรู้ว่าเขาหล่อและมีคนมองเยอะ แต่เธอมั่นใจว่าเขาสนใจเธอที่สุด เพื่อนเริ่มเตือนว่าเห็นบอสคุยกับสาวร้านชานม แล้วก็อีกคนตรงแยกวัด แต่น้ำฝนไม่สนใจ เธอเชื่อว่าเขาคงมีเพื่อนเยอะเฉยๆ ยังไม่ได้คบใครจริงจัง เธอก็ยังไม่ได้คบใครจริงจังเหมือนกัน เพราะงั้นเธอไม่รู้สึกผิดอะไร บอสชอบชวนเธอไปเที่ยวกลางคืน บอกว่าอย่าไปบอกแม่ น้ำฝนลังเลแต่ก็ไป คืนหนึ่งเขาพาไปกินข้าวต้มร้านไกล แล้วก็เปิดเพลงในรถเสียงดังจนคนหันมามอง น้ำฝนรู้สึกสนุก มันต่างจากต้นที่เรียบร้อยและนิ่ง เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังที่ตัวเองเป็นนางเอก แต่บอสไม่เคยพาเธอเข้าบ้าน ไม่เคยรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน หรือมีครอบครัวแบบไหน เขาชอบพูดว่าเดี๋ยวกลับเมืองก็คิดถึงแน่ แล้วก็หัวเราะแบบเจ้าชู้ น้ำฝนแอบคิดในใจ ถ้าเขาขอเป็นแฟนจริงๆ เธอคงตอบตกลง แม้จะยังไม่รู้จักเขามากนัก วันหนึ่งเธอเจอบอสที่ตลาด เขาเดินมากับผู้หญิงอีกคน จูงมือกันเหมือนแฟน บอสเห็นเธอแล้วหลบตา ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วรีบพาอีกคนเดินไป น้ำฝนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใจมันชาไปหมด มือที่ถือถุงผักสั่นเบาๆ แต่พอกลับถึงบ้าน เธอก็ลบทิ้งจากความคิด บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรยังไม่ได้คบกัน เธอยังเชื่อว่าคนหล่อๆแบบนี้คงมีคนมาชอบเยอะ เธอต้องแข่งให้ชนะเท่านั้น ถึงจะเจ็บนิดหน่อยในใจ แต่น้ำฝนก็ยังคุยกับบอสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอบอกกับกระจกตอนหวีผมว่า ผู้ชายก็เหมือนรองเท้า ต้องลองหลายคู่ก่อนจะเลือกได้จริงๆ แมนเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทน้ำฝน บ้านอยู่ติดกัน รู้จักกันตั้งแต่เด็ก เขาเป็นคนเงียบๆ ไม่เคยพูดมาก แต่เวลายิ้มแล้วดูใจดี แมนเรียนจบแล้ว ทำงานรับจ้างทั่วไป บางวันก็ไปช่วยร้านวัสดุบางวันก็ล้างรถ เขาชอบใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว พับแขนไว้ครึ่งๆ หน้าตาไม่หล่อแต่สะอาดตา ไม่เคยทำผมจัดทรงแบบคนอื่น แค่หวีเรียบๆแล้วออกจากบ้าน ดูเหมือนไม่สนใจใคร แต่ถ้าใครได้คุยกับเขา จะรู้เลยว่าเขาเป็นคนจริงใจ ไม่พูดเล่นไม่แกล้งหวาน น้ำฝนเจอแมนบ่อยมาก เพราะเขามักมาเอาข้าวที่แม่ทำไว้ให้แล้วฝากของมาบ้านเธอ บางวันเขาก็ช่วยยกของขึ้นบ้าน บางวันก็เดินผ่านแล้วถามแค่ว่าเหนื่อยไหมวันนี้ ไม่มีคำหวานไม่มีสายตาจีบ แต่ทำให้น้ำฝนรู้สึกอุ่นๆโดยไม่รู้ตัว เวลาฝนไม่สบาย แมนจะเอายามาให้แล้วถามเบาๆว่ากินข้าวหรือยัง เขาไม่เคยล้ำเส้น ไม่เคยจับมือหรือส่งสายตาหวานๆ แต่เขาอยู่ข้างๆตลอด น้ำฝนรู้ว่าแมนแอบชอบ แต่เธอก็ยังไม่ให้ความหวัง เพราะคิดว่าเขาดีเกินไป เธอเคยบ่นกับเพื่อนว่าแมนเหมือนคนพร้อมจะดูแลแต่ไม่น่าตื่นเต้นเลย เพื่อนก็เงียบไป บอสทำให้ใจเต้นแรง นัดพาไปเปิดโลกใหม่ๆ แต่แมนทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน น้ำฝนไม่อยากอยู่แบบนิ่งๆไปทั้งชีวิต เธออยากมีเรื่องตื่นเต้นให้เล่าให้คนอื่นฟัง วันหนึ่งแมนมาเอาหนังสือที่น้ำฝนเคยยืมแล้วพูดว่า ขอบคุณนะที่อ่านจนจบ น้ำฝนยิ้มแล้วบอกว่าก็สนุกดีแต่เนิบๆไปหน่อย แมนไม่ได้ว่าอะไร เขาแค่พยักหน้าเบาๆแล้วเดินกลับ พอตกเย็นน้ำฝนนั่งคุยกับบอสอยู่ใต้ต้นชมพู่ เธอมองไปทางบ้านแมนที่มีแสงไฟสลัวๆลอดผ้าม่านออกมา บอสนั่งใกล้ๆ มือเขาแตะที่ไหล่เธอเบาๆ น้ำฝนใจเต้นแรงและยิ้ม เธอบอกตัวเองว่าแบบนี้แหละคือชีวิตที่อยากได้ คืนนั้นแมนส่งข้อความมาว่า พรุ่งนี้จะไม่อยู่หลายวันฝากดูบ้านให้หน่อยนะ น้ำฝนอ่านข้อความแล้ววางโทรศัพท์ลง โดยไม่ตอบอะไรกลับไป เธอมองกระจกแล้วจัดผม ใส่ลิปมันสีชมพูนิดๆ แล้วกระซิบกับตัวเองเบาๆว่า ขอโทษนะแมน แต่เราอยากได้มากกว่าความสบายใจ นัดเป็นหลานชายของป้าเล็กที่ย้ายมาอยู่บ้านข้างๆชั่วคราวระหว่างปิดเทอมใหญ่ วันแรกที่เขามา ก็สะดุดตาคนทั้งซอย ด้วยเสื้อเชิ้ตสีอ่อนกับนาฬิกาเรือนเงิน น้ำฝนมองจากหน้าต่างชั้นบนแล้วพูดกับแม่ว่าคนนั้นใครเหรอ นัดไม่พูดเยอะ แต่คำที่พูดออกมาก็สุภาพและน่าฟัง เขาช่วยป้าเล็กกวาดลานล้างมอไซค์หน้าบ้าน แล้วก็ยิ้มให้ทุกคนที่เดินผ่าน วันนั้นน้ำฝนเดินถือผ้าไปตาก แล้วทำผ้าเช็ดหน้าเธอหล่นตรงหน้าบ้านเขา นัดเดินมาเก็บให้แล้วยื่นกลับมาแบบเงียบๆ น้ำฝนรับแล้วเผลอยิ้ม หัวใจเธอเต้นแบบไม่รู้ตัว เธอคิดในใจว่า คนนิ่งๆแบบนี้น่าสนใจดีแฮะ จากนั้นเธอก็เริ่มทำเป็นเดินผ่านบ้านป้าเล็กบ่อยขึ้น บางทีก็ยืนนานกว่าปกติ ไม่กี่วันถัดมา นัดเอาหนังสือมาคืนป้าเล็ก แล้วเจอน้ำฝนที่นั่งเล่นมือถือหน้าบ้าน เขาถามเสียงเบาๆว่า อ่านหนังสือไหม น้ำฝนตอบทันทีว่า อ่านสิ นัดยื่นหนังสือให้เล่มหนึ่ง แล้วบอกว่าลองเล่มนี้ดูอ่านง่ายดี จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มคุยกันมากขึ้น คุยเรื่องหนังสือบ้างเรื่องเพลงบ้าง แล้วก็เรื่องในเมือง น้ำฝนชอบฟังนัดเล่าเรื่องร้านกาแฟ ร้านขนม กับรถไฟฟ้าที่ไม่ต้องจ่ายเงินสด เขาพูดเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ไปอยู่ในที่อื่น นัดไม่เคยพูดจีบตรงๆ แต่ทุกคำที่พูดออกมาทำให้น้ำฝนยิ้มได้ง่ายๆ เขาไม่ชวนไปนั่งใต้ต้นไม้ ไม่แตะตัวไม่จ้องตานาน แต่เธอก็รู้ว่าเขาแอบสนใจ น้ำฝนเริ่มห่างจากบอส และแทบไม่ได้ทักหาใครเลยช่วงนั้น วันหนึ่งนัดถามว่า เคยคิดอยากไปอยู่ในเมืองไหม น้ำฝนตอบว่า เคยแต่คงไม่มีโอกาสหรอก นัดยิ้มแล้วพูดว่าบางทีโอกาสก็มาแบบไม่รู้ตัว เธอฟังแล้วใจเต้นแรง เหมือนนัดกำลังชวนเธอไปด้วยในทางอ้อม บ่ายวันนั้นเธอแต่งหน้าบางๆ ใส่เสื้อสีอ่อนที่ไม่ค่อยได้ใส่ แล้วถือหนังสือเดินไปหน้าบ้านป้าเล็ก นัดไม่อยู่ ป้าเล็กบอกว่าเขาออกไปส่งของให้ญาติ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเย็นๆ น้ำฝนกลับบ้านแล้วนั่งเหม่อที่ระเบียง หัวใจมันเหมือนลอยอยู่ที่อื่น คืนนั้นเธอเปิดหนังสือที่นัดให้ เจอกาดเล็กๆแปะไว้หน้าแรก เขียนว่าถ้าอ่านจบจะชอบมากแน่ๆ น้ำฝนยิ้มคนเดียว แล้วพูดเบาๆว่า ถ้าเขาชวนไปไหนฉันไปนะ ไม่ลังเลเลย ช่วงนั้นน้ำฝนดูมีความสุข หน้าตาสดใส เหมือนคนมีเรื่องให้คิดตลอดเวลา เธอสลับคุยกับแต่ละคน แบบไม่ให้ใครรู้ว่าอีกคนคือใคร ทุกอย่างถูกวางไว้อย่างแนบเนียน เช้าคุยกับแมน บ่ายเจอบอส เย็นเจอนัด ดึกดึกแชทกับต้น ไม่มีใครทักกัน ไม่มีใครถามว่าเธอมีใครอีกหรือเปล่า ทุกคนเหมือนอยู่ในเกมของเธอ น้ำฝนไม่ได้รู้สึกผิด เธอคิดว่าแค่ยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่เรียกว่าแฟนซะหน่อย คนอื่นคุยหลายคนยังไม่เป็นไร แล้วทำไมเธอจะทำบ้างไม่ได้ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ คนในหมู่บ้านเริ่มจับตามอง เสียงซุบซิบเริ่มลอยมาจากหลังรั้ว แม่ค้าในตลาดพูดกันว่า เห็นเดินกับคนโน้นวันก่อนวันนี้มากับอีกคนแล้ว แล้วก็ถอนหายใจ เพื่อนบางคนเริ่มห่างๆ บางคนพูดตรงๆว่า อย่าเอาเราไปเกี่ยวนะเราไม่รู้เห็นด้วย วันหนึ่งระหว่างกินก๋วยเตี๋ยว น้ำฝนได้ยินเด็กกลุ่มหนึ่งพูดว่า พี่คนนี้หลายใจอะ แล้วหัวเราะกัน เธอทำเป็นไม่ได้ยิน แต่ในใจเหมือนมีอะไรบางอย่างจุกขึ้นมานิดๆ เธอบอกตัวเองว่า ก็เรายังไม่ได้เลือกใครนี่นา แต่เสียงนั้นก็ดังวนอยู่ในหัวทั้งวัน บอสเริ่มถามคำถามที่ไม่เคยถาม เมื่อวานอยู่กับใครอะทำไมไม่ตอบไลน์แมนเริ่มเงียบลง ไม่แวะมาบ่อยเหมือนเดิม แล้วแค่ส่งข้อความสั้นๆว่าเหนื่อยนิดหน่อย ต้นไม่มาหน้าบ้านเกือบสัปดาห์ แม่ของต้นบอกว่าเขาไปช่วยงานข้างนอก ยังไม่รู้จะกลับวันไหน ส่วนนัทก็เริ่มพูดน้อยลง เวลาคุยกันเหมือนมีอะไรอยู่ในใจ เขาเคยยิ้มก่อนทุกครั้ง ตอนนี้กลายเป็นแค่ยิ้มบางๆ แล้วมองออกไปทางถนน น้ำฝนเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไป แต่ก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ เย็นวันหนึ่ง ขณะนั่งล้างจานหลังบ้าน แม่เดินมานั่งข้างๆแล้วพูดว่า ถ้าเราจะเลือกใครก็เลือกเถอะลูก อย่าให้คนเขาดูแย่ เพราะความไม่ชัดเจนของเราเลยนะ น้ำฝนเงียบ มือนิ่งอยู่ในอ่างน้ำ น้ำที่ล้นออกมาก็ยังไหลต่อไปช้าๆ คืนนั้นเธอเปิดแชทในโทรศัพท์ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เห็นชื่อทุกคนที่เคยทำให้เธอยิ้ม เธอพิมพ์หาใครสักคนแล้วลบออกก่อนกดส่ง ทำแบบนั้นซ้ำอยู่หลายรอบ สุดท้ายเธอวางโทรศัพท์ลง ปิดไฟแล้วนอนตะแคงหันหน้าเข้าผนังเงียบๆ เช้าวันนั้นอากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก น้ำฝนใส่เสื้อคลุมแล้วออกไปหน้าบ้าน เธอยืนรดน้ำต้นไม้ มือเท้าเอวมองฟ้า ใจลอยไปถึงใครก็ไม่รู้ ทันใดนั้นแมนเดินเข้ามาเงียบๆ ยื่นขนมปังไส้หมูหยองให้ แล้วพูดว่ากินรองท้องก่อนนะ น้ำฝนยิ้มรับแล้วถามว่าวันนี้ว่างเหรอ แมนพยักหน้าแล้วนั่งลงที่แคร่ไม้หน้าบ้าน เขามองพื้นอยู่พักหนึ่ง ก่อนเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ แล้วพูดตรงๆว่าเราชอบฝน น้ำฝนเงียบไป ขนมปังในมือแน่นิ่ง ใจเธอเต้นแต่ไม่รู้จะพูดยังไงดี แมนไม่หลบตา น้ำเสียงเรียบแต่แน่นหนัก ถ้าฝนยังไม่เลือกใครขอเรารอได้ไหม น้ำฝนกัดปาก มองหน้าเขาแบบอึดอัด แล้วตอบเบาๆว่า แมนเป็นคนดีนะ แต่เราไม่อยากให้ความหวัง เขายิ้มนิดๆ แล้วพูดว่าเราเข้าใจ ก่อนจะลุกขึ้นยืนช้าๆ เราคงไม่ได้ดีเท่าคนอื่น เขาพูดแค่นั้นแล้วเดินกลับแบบไม่หันมา น้ำฝนยืนมองหลังเขา มือยังกำขนมปังแน่น ใจเหมือนมีอะไรจุกอยู่ตรงอก วันนั้นทั้งวัน เธอไม่ได้คุยกับใคร ไม่อยากหยิบมือถือขึ้นมาแม้แต่นิดเดียว วันต่อมาแม่ของแมนแวะมาหาแม่เธอ เอาผักมาให้เหมือนทุกที ตอนกำลังคุยกัน แม่ของแมนพูดขึ้นลอยๆว่า แมนไปอยู่กับลุงในตัวเมืองแล้วนะ น้ำฝนที่นั่งอยู่ตรงขั้นบันได หยุดมือที่กำลังปอกฝักถั่วทันที ใจเธอสะดุด เธอถามทันทีว่าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่ของแมนยิ้มจางๆ แล้วตอบว่าเมื่อคืน ไม่มีการล่ำลา ไม่มีข้อความ ไม่มีแม้แต่คำว่าไปก่อนนะ เธอนั่งเงียบๆอยู่นาน ข้างๆมีเปลือกถั่วกองพูน แต่มือไม่ขยับอีกเลย คืนนั้นน้ำฝนเปิดรูปเก่าๆในมือถือ รูปที่แมนยืนยิ้มข้างรถเข็นผลไม้ รูปที่เขาช่วยเธอถือของกลับบ้าน เธอมองไล่ไปทีละรูป จนมาถึงรูปสุดท้าย ที่เขาถ่ายให้เธอเงียบๆตอนเธอยืนเก็บฝักบัว เธอกดลบไม่ลง ก็กดปิดจอแล้ววางไว้ข้างตัว เสียงลมพัดมาจากหน้าต่าง เธอหันไปมองฟ้าสีหม่น แล้วพูดเบาๆว่า แค่พูดตรงๆแล้วก็หายไปเลยเนี่ยนะ ใจร้ายจัง วันนั้นน้ำฝนออกไปตลาด เดินผ่านร้านชานมที่มักไปกับบอส เธอยิ้มกับตัวเองเบาๆ กำลังจะเดินเข้าไปสั่งของ สายตาก็เหลือบไปเห็นบอสยืนอยู่ตรงมุม ข้างๆมีผู้หญิงผมยาวยืนพิงไหล่เขา เธอชะงักทันที หัวใจมันสะดุด มือที่ถือกระเป๋าผักแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงคนนั้นจับแขนบอสไว้แน่น หัวเราะเสียงดัง แล้วพูดกับเขาเหมือนคนสนิท บอสมองเธอด้วยสายตาแบบที่เคยใช้กับน้ำฝน แบบที่ทำให้เธอเคยเผลอใจ เขาไม่ได้เห็นน้ำฝนยืนอยู่ตรงนี้หรือถึงเห็นก็ทำเป็นไม่รู้เดินเข้าร้านไปกับคนนั้นเฉยๆน้ำฝนยืนมองอยู่นาน จนแม่ค้าร้านตรงข้ามกระซิบเบาๆว่านั่นแฟนเขาน่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่ก่อนย้ายมา คำพูดนั้นเหมือนโดนตีเข้าตรงกลางอกเธอไม่ได้พูดอะไรแค่หันหลังกลับแล้วเดินช้าๆเสียงตลาดดังแค่ไหนเธอก็ไม่ได้ยินอะไรอีกเลย ใจเธอเหมือนกลายเป็นเสียงเงียบๆที่อธิบายไม่ออก พอกลับถึงบ้านเธอเปิดแชทเก่าๆกับบอสเลื่อนดูประโยคหวานๆที่เขาเคยส่งมา มันเคยทำให้เธอยิ้มแต่ตอนนี้แค่เห็นก็รู้สึกตลกร้ายเธอกดลบทุกอย่างทิ้งแบบไม่ลังเล แล้วโยนโทรศัพท์ไว้บนเตียงเดินไปนั่งนิ่งๆที่หน้าบ้านไม่พูดอะไรอีกเลยทั้งวัน วันต่อมาน้ำฝนแวะไปบ้านป้าเล็กเหมือนเคย แต่เจอแค่ประตูที่ล็อกไว้ไม่มีเสียงอะไรข้างใน เธอถามเพื่อนบ้านเขาบอกว่านัดกลับกรุงเทพเมื่อคืนบอกว่าจะไปเรียนพิเศษต่ออีกหลายเดือน น้ำฝนยืนนิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองถูกปล่อยทิ้งไว้กลางทางไม่มีแม้แต่คำลา เธอเปิดโทรศัพท์ดูแชทนัดข้อความสุดท้ายยังค้างอยู่ที่อ่านแล้วแต่ไม่มีคำตอบ ไม่มีการบอกลาว่าจะกลับวันไหนไม่มีสัญญาไม่มีคำอธิบายเหลือแค่ความว่างเปล่า น้ำฝนถอนหายใจปิดหน้าจอแล้วกอดเข่าตัวเองเบาๆไม่รู้จะทำอะไรต่อดี ตอนเย็นต้นขี่จักรยานผ่านหน้าบ้าน เห็นน้ำฝนนั่งอยู่คนเดียว แต่เขาก็ไม่ได้จอด เขาแค่ยกมือทักเบาๆแล้วขี่ผ่านไปเหมือนไม่เคยรู้จักกัน เธอมองตามแต่ไม่กล้าตะโกนเรียกใจมันหนักเกินกว่าจะพูดออกไป ไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีใครรอให้เธอเลือกไม่มีใครให้หันกลับไปหา เธอเคยคิดว่าเธอคือคนถือไพ่ แต่ตอนนี้ทุกใบกลับหายไปหมด หลังจากวันนั้นไม่มีใครทักมาอีกเลยไม่มีเสียงเรียกชื่อจากหน้าบ้าน น้ำฝนตื่นเช้าเหมือนเดิม แต่ไม่รู้จะล้างหน้าไปเพื่อใครหรือจะแต่งตัวทำไม เธอนั่งเหม่อที่ระเบียงข้างตัวมีโทรศัพท์เงียบๆกับแก้วน้ำที่ยังไม่ถูกจับเลยสักครั้ง หน้าบ้านที่เคยมีเสียงจักรยาน กลายเป็นเงียบจนน่ากลัวลมพัดแผ่นไม้หลุดแล้วก็ไม่มีใครเก็บ ต้นไม้ที่แมนเคยช่วยรดใบเริ่มร่วงกรอบๆน้ำฝนมองมันแล้วถอนหายใจ เธอไม่กล้าทักไปหาใครก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหรือควรเริ่มยังไง ข้อความในมือถือ เธอเลื่อนดูก็แต่แชทเก่าๆ ไม่มีใครตอบไม่มีใครทัก คนที่เคยโทรมาปลุก ตอนนี้หายไปเหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คนที่เคยพาไปกินของหวาน ตอนนี้กลายเป็นแค่ภาพในหัวที่นึกแล้วก็เจ็บ เธอเคยนั่งหัวเราะอยู่ตรงนี้ มีเสียงรถมีคนมาเรียก ตอนนี้เธอนั่งอยู่คนเดียว แม่ถามเบาๆว่า ช่วงนี้ทำไมเงียบๆ น้ำฝนแค่พยักหน้า แล้วลุกเข้าห้องไปแบบไม่มีคำตอบ เธอไม่รู้จะอธิบายยังไง ความรู้สึกมันเหมือนบ้านทั้งหลังว่างเปล่าไปพร้อมๆกับใจ กลางคืนเธอนอนพลิกตัวไปมา เสียงนาฬิกาดังทุกวินาที ทำให้รู้ว่าความเงียบมันดังแค่ไหน เธอลองโทรหาบอส สายไม่ว่าง แล้วก็มีเสียงฝากข้อความแห้งๆ เธอลองแชทหานัด แต่พอพิมพ์ว่าคิดถึงก็ลบทิ้ง ไม่กล้ากดส่ง น้ำฝนเดินไปที่หน้ากระจก มองหน้าตัวเองนานๆ เห็นตาแดงๆกับรอยยิ้มที่หายไป เธอเคยมั่นใจในตัวเอง เคยคิดว่าทุกคนจะอยู่รอให้เธอเลือก แต่ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว เหลือแค่เธอกับเสียงของตัวเองในหัวที่ถามว่า เราเลือกอะไรไปกันแน่ เย็นวันหนึ่ง ขณะเธอกวาดใบไม้อยู่หน้าบ้าน เพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านแล้วพูดว่า ถ้าเมื่อก่อนเลือกแค่คนเดียวป่านนี้คงได้แต่งงานไปแล้วมั้ง น้ำฝนยิ้มเจือนๆ พยักหน้าเบาๆ ไม่เถียงไม่ตอบโต้ เธอนั่งลงตรงแคร่ไม้หน้าบ้าน มือจับไม้กวาดไว้อย่างนั้น แล้วปล่อยให้ลมเย็นๆพัดหน้าเบาๆ ในใจไม่มีเสียงใครอีกแล้ว เหลือแค่ความคิดของตัวเอง กับความเงียบที่เริ่มกลืนเธอทุกวัน เช้านั้นแดดอ่อนๆ ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ น้ำฝนตื่นมาช้ากว่าปกติ เธอนั่งอยู่ปลายเตียง มองมือถือเงียบๆ ไม่มีสายเข้าไม่มีข้อความ ในหัวไม่มีชื่อใครอีกแล้ว ไม่มีคนให้หวังไม่มีคนให้รอ เธอเดินออกมาหน้าบ้าน เห็นแคร่ไม้ที่แมนเคยนั่ง ฝุ่นจับจนเป็นรอยนิ้ว เธอใช้มือลูบแผ่นไม้เบาๆ ใจมันเงียบจนน่าตกใจ เหมือนเวลาไม่ขยับไปไหน บ้านข้างๆล็อกเงียบ บ้านต้นไม่มีเสียงจักรยาน บ้านป้าเล็กมีแค่แมวเดินไปเดินมา น้ำฝนเดินเข้าห้อง หยิบกล่องเก็บของใต้เตียงออกมา เปิดดูของเก่าๆที่เคยลืมไว้ เจอสมุดปกแข็งเล่มหนึ่ง มีชื่อแมนเขียนด้วยลายมือลายเส้นเล็กๆ เธอเปิดดูทีละหน้า ในนั้นมีรูปวาดใบหน้าผู้หญิง ที่เธอจำได้ว่าเป็นตัวเอง มีข้อความสั้นๆใต้ภาพ เขียนว่าถึงเขาไม่ได้ดีเท่าคนอื่นแต่เขารักจริงนะ อ่านแล้วใจมันสะอื้น น้ำฝนนั่งนิ่งอยู่นาน ไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้ตั้งแต่เมื่อไหร่ น้ำตาไหลเงียบๆแบบไม่รู้ตัว เธอหลับตาลงช้าๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า เราไม่น่าให้เขาหลุดมือไปเลย บ่ายวันนั้น เธอเดินไปที่ทุ่งนาเก่าท้ายหมู่บ้าน ที่เคยถ่ายรูปกับแมนตอนเย็นวันหนึ่ง ตรงนั้นยังมีต้นมะพร้าวต้นเดิม กับสะพานไม้เล็กๆที่เริ่มผุแล้วบ้าง เธอนั่งลงที่เดิม ลมตีหน้าเบาๆ ข้างๆมีเสียงนกบินผ่านเป็นพักๆ เธอหลับตาแล้วหายใจเข้า เหมือนอยากเก็บช่วงเวลานี้ไว้ในใจ ก่อนจะสายเกินไปอีก เธอหยิบมือถือขึ้นมา เปิดแชทของแมนที่ยังอยู่ในเครื่อง ไม่เคยถูกลบ มือเธอสั่นเล็กน้อย ก่อนจะพิมพ์คำว่า สบายดีไหม เราคิดถึงนะ แล้วกดส่งไปช้าๆ ไม่รู้ว่าเขาจะตอบไหม ไม่รู้ว่าเขายังเก็บเบอร์นี้ไว้หรือเปล่า แต่เธอก็รู้แล้วว่า คนที่รักจริงไม่จำเป็นต้องว้าว ขอแค่เขาไม่หนีไปไหนตอนเราร้องไห้ บางทีการเลือกมากเกินไป ก็ไม่ได้ทำให้เจอคนดีที่สุด แต่อาจทำให้เสียคนที่รักเราจริงที่สุดไป น้ำฝนลุกขึ้นช้าๆ ปัดผงหญ้าออกจากกระโปรง เดินกลับบ้านโดยไม่หันกลับไปมอง ท้องฟ้ายังเหมือนเดิม แต่ใจเธอไม่เหมือนเดิมแล้ว